จะเชิญทุกท่านที่เกิดเดือนมีนาคมอ่ะขึ้นมาด้วยกันเลยนะคะเพราะว่า
ครับผมแม่แม่คนไหนเกิดเดือนมีนาครับ มีคนครับเกิดเดือนมีนายกมือหน่อยครับ สามคนสี่คน
เรียนเชิญแม่ๆนะคะที่เกิดเดือนมีนาคมแล้วก็อาจารย์นะคะอาจารย์ อาจารย์บำเพ็ญนะดูพี่โอดิเหมือนปลาทองเลย <laughs> เรียนเชิญอาจารย์บำเพ็ญนะเรียนเชิญขึ้นบนเวทีแล้วก็อาจารย์บอกว่าอยากจะให้คุณแม่ที่เกิดเดือนมีนาคมนะขึ้นมาด้วยกันนะคะเพื่อจะร่วมร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันนะคะไม่แน่ใจว่าเลือกเป็นซาวด์แทร็กตัวไหนเพราะว่าพี่โอไม่ได้รับคำตอบจากแม่ว่าจะเอาแบบเพลงช้าเพลงเร็วหรือยังไงเมื่อกี้น้องนันบอกยัง
อะไรครับ Happy Birthday ครับ Happy Birthday
เพลงเพลงวันเกิด Happy Birthday
เพลงอะไรครับ อ๋อสดๆได้แหละครับ
ทำไมหน้านิ้วคิ้วขมวดยิ้มสิยิ้มสิยิ้มแล้วหล่อครับเออ
ไม่ต้องดนตรีได้ไหมสดๆดีกว่า
ครับอ่ะสดๆเลยเหรอ
อ่าใส่ร้องสดเลย
ร้องสดแล้วก็ให้แม่ๆทุกท่านร่วมร้อง
ครับผม ใช่ครับเอาไปนั้นดีกว่า
เรียนเชิญค่ะ ขอเสียงตบมือให้คุณแม่บำเพ็ญนะคะแล้วก็แม่ท่านที่เกิดเดือนมีนาคมค่ะเรียนเชิญค่ะแล้วก็จะมีเค้กแล้วก็เป่าเค้กกันบนเวทีนะคะเพราะว่างานวันนี้คือเป็นงานวันเกิดนะคะจุดประสงค์ของการจัดงานวันนี้นะคะแล้วก็ แม่อยากจะเจอน้องนันแล้วก็อยากจะให้น้องนันอ่ะมาร่วมร้องเพลงวันเกิดให้กับแม่เพราะว่าเป็นสิ่งที่แม่แบบว่าฝันมานานมากนะคะว่าอยากจะให้เด็กดอยคนหล่อคนใจดีคนนี้มาร้องเพลงให้แม่ฟังในวันเกิดครับ
ครับผม ใช่ ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะแม่เจ้าภาพน้องคุณแม่บำเพ็ญนะครับแล้วก็แม่แม่ทุกๆคนนะ
เชิญค่ะ เดือนมีนาคมโอจำได้มีแม่ตุ่มด้วยไม่ใช่เหรออันนี้ไง
ก็คือ ครับสวัสดีครับผมอ่ามาครับมา
อันนี้ไงว่าโอว่าโอจำได้ว่ามีนะคะคุณแม่เชิญค่ะเชิญค่ะนะคะ
เราจะร่วมร้องเพลงนะครับ Happy Birthday ให้กับแม่ๆพร้อมกันนะครับขอให้แม่ทุกคนช่วยเราร้องพร้อมกันเนาะครับ
ค่ะ
ได้นะครับไม่เป็นไรครับแม่ ไม่รีบครับไม่รีบ
ค่ะ
รออยู่ครับผม
ค่ะ
<laughs> ไม่รีบรออยู่
น้องนันนำใช่ไหมคะ
อะไรครับ
น้องนันนำใช่ไหมเห็นว่าจะร้องสด
เอาได้ครับ Birthday to you นะ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เราได้แค่
อ่ะแม่แม่ร่วมลุกขึ้นร้องเพลงด้วยกัน
เราเราเราได้แค่นั้นพี่โอ เราได้แค่นั้นแหละเราจะเปิดเพลงอะไรไอ้ท่อนก่อนนั้นเลยเราไม่ได้ไง
อะไรนะอะไรนะคะแม่
อ๋อพูดเร็วใช่ไหมไม่ผมถึงว่าผมเนี่ยลองลองได้แค่นั้นแหละ
อ๋อ แม่แม่ อ๋อ
ใช่
แม่บอกว่าให้นันพูดช้าๆ
เอาพูดช้าๆใช่ไหมครับผม ต้องตั้งใจฟังไม่ต้องตั้งใจฟัง
<laughs> อ่า
ครับผม
เอออ่ะ
บางทีมันก็ไปไงตั้งใจบางบางทีจะพูดช้าๆนะแต่แบบพอพูดไปมันก็มันเหมือนเราขับรถแบบในสตาร์ทแบบช้ายิ่งขับยิ่งเร็ว
แสดงว่าเป็นเด็กแรปมาก่อน
ฮะ
แสดงว่าเป็นเด็กแรปมาก่อนพอพูดแล้วแรปเลย
ไปแล้ว รับเลยคือไง
แรปโยไง
อ๋อ ไม่เป็นนะไม่เป็นนะ
แรปย่ออ่ะเอออ่ะน้องนันนำใช่ไหมคะ
ครับผม
แม่แม่จะได้ร้องพร้อมกัน
อันนี้ลองพบกันครับ
กี่รอบกี่รอบสามรอบ
อ่ะสามรอบก็ได้ครับ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ร้องเนาะร้องเลยครับ
ร้องเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเราเราดูก่อนรอแม่ก่อน
อ่า
อันนี้ใครถือครับแม่เขาถือใช่ไหม เอาผมถือ
โอ๊ยไม่ไม่ไม่ค่ะน้องน้องต้องร้องเพลงคุณแม่ถือคุณแม่ถือ อ่ะให้ให้ลูกสาวถือ
เอาแล้วผม
ลูกสาวถือก่อนลูกสาวถือก่อนอ่ะคนสวยคนสวยถือก่อนนะโอเค
เอาโอเคครับผม อ่ะพร้อมไหมครับ พร้อมกันเนาะ
ค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Birthday to Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you พร้อมกันครับ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Day อ่ะสักหน่อยมา to you แล้วก็ลูกมาเปลี่ยนเปลี่ยนผันไม้ตรงนี้นะครับ
อ่าคุณแม่ขอพรก่อนที่จะเป่าเค้กนะคะ ค่ะเป่าได้เลยค่ะแม่ถ้าเป่าเสร็จแล้วก็เป่าเลยค่ะ อ้าวอยากจะให้ลูกชายถือไม่งั้นไม่มีแรงเป่าค่ะ โอเคค่ะ เสียงตบมือให้หน่อยค่ะขอบพระคุณแม่ๆนะคะที่ขึ้นมาบนเวทีนะอันดับต่อไปเห็นว่านะคะ เห็นว่านะคะแม่ แม่บำเพ็ญนะคะมีของขวัญจะให้น้องนันด้วย นะคะ มีของขวัญ อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
ครับผมอ่ะ เอาที่ไม่ไม่ตกลงกันเลยครับ
คุณแม่บำเพ็ญจะมอบขอมอบเป็นกล่องสายใจรัก กล่องสายใจรักนะคะอยากจะเป็นมอบเป็นของขวัญให้กับน้องนันนะคะขอเสียงตบว้าวสวยมากอุ้ยนี่ใครอ่ะ เด็ก <laughs> เด็กที่ เด็กที่ไหนเด็กที่ไหนขอเก้าอี้ตัวหนึ่งค่ะ นี่เก้าอี้อยู่ด้านหลังขอพี่หนุ่มโมโหรบกวนพี่หนุ่มพี่หนุ่มขอเก้าอี้นะพี่หนุ่ม เก้าอี้มาทำอะไรคะ ไม่เป็นไรเพราะว่าคือแม่บอกว่างานกันเองอย่าถือสาแม่นะ แม่อยากจะเซอร์ไพรส์ลูกนะคะ อยากจะเซอร์ไพรส์นะคะก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับน้องนันเพราะว่าแม่ตั้งใจจัดงานนี้มากแม่อาจจะแบบว่านะคะนิดๆหน่อยๆ <laughs> เพื่อแบบว่าอยากจะเห็นรอยยิ้มของแม่ๆและที่สำคัญอยากจะเห็นรอยยิ้มของน้องนันค่ะ
ได้นะ
นะ
ยิ้มใช่แล้วครับผม แท็กซี่ครับผม
แป๊บซี่ครับแม่บอกแป๊บซี่
โอเคเข้านี่มาต่อไปพ่อทำไมครับ มา
อันนี้โอ๋ไม่ทราบกับแม่เลยนะ บอกว่าเอาแม่ตามสบายเลย
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับอ่ะต่อแล้วครับ ฮะ อ่าอ่าอ่าใจเย็นครับแม่ใจเย็นครับผม
หนักไหมแม่
เอาเอา อันนี้เราเราเช็ดโต๊ะไหม ไม่หนักใช่ไหม
ไม่แม่อยากแบบว่าแม่อยากจะให้น้องนันทำยังไงอยากให้น้องทำยังไงคะแม่คะ
อ่ะ
แม่สายใยรัก ให้ลูกนะคะสายใยรักของแม่อีสานนะลูกนะ โอเคแล้วก็สาว ลูกๆจะได้มีสาวๆจากทางกาฬสินธุ์บ้าง
เออ เดี๋ยวชงแบบนี้สิ
คือคือคือเรียกสั้นๆว่า
ถ้าถ้า แม่แม่เขาเข้าใจทำนะเนี่ยเข้าใจผมไหมเข้าใจทำนี่
สาวยายรัก
เออ
จะได้เจอสาวๆอ๋ออยากให้นันยกอยากให้นันยกช่อดอกไม้
ยกช่อดอกไม้ใช่ไหม ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเก็บไมค์ก่อนนะครับ
มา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  ฉันควบสองไม้ อ๋อมา อาสาวสาวสาว เอามีเพลงสาวสาวไม่เป็นไรสาวไปแล้วสาวเลย คุณอาจารย์บำเพ็ญมากล่าวต้อนมากล่าวขอบคุณแล้วก็กล่าวต้อนรับไปแล้วช่วงนี้จะมอบเวทีให้กับน้องนันนะคะ
ครับผมไม่อยู่นะแต่ที่เป็นกันนั้นไม่ได้
อาอยากให้แม่เต้นแม่ไหวไหม
ถ้าเต้นเวทีอันนั้นว่าเกิดในวันเกิดมันต้องสนุกสนานนะแม่
แม่บนค่ะ แม่แม่เดินทั้งวันเลยเมื่อวานแม่เตรียมงานใช่
ใช่ไหม อ๋อไม่เหนื่อยใช่ไหมเตรียมงานทั้งวันใช่ไหมโอเค
คือเดินมาเดินจากหน้าฟรอนต์มาเนี่ยประมาณแปดสิบรอบ
รถรถเดี๋ยวส่งไปไปพักผ่อนแม่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับผมขอแม่เจ้าภาพขอบคุณนะครับขอบคุณอ่าเดี๋ยวผมพูดก่อนแล้วกัน
แม่แม่จะ
ครับเดี๋ยวแม่พูดทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแม่บำเพ็ญนะครับแล้วขอบคุณแม่เจ้าภาพทุกๆคนนะครับแล้วตอนนี้ขอบคุณแม่แม่ ทุกๆคนนะครับที่มาให้กำลังใจ นะครับ ที่มาเจอแม่วันนี้เพิ่งเจอครั้งแรกแล้วก็ ที่เจอกันบ่อยครั้งนะครับก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอนะครับมีความสุขทุกครั้งที่ได้ได้พบกัน นะครับทุกครั้งที่ได้เจอก็รู้ เหมือนได้เจอกันครั้งแรกนะครับเนาะความรู้สึกดีๆก็มีกันตลอดครับขอบคุณทุกความรักนะครับแม่ครับเนาะก็วันนี้ต้องขอบคุณแม่เจ้าภาพแม่บำเพ็ญนะครับถ้าแม่ถ้าแม่เจ้าภาพคงเราคงไม่ได้มาเจอกันนะครับเนาะตอนนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวอ่ะ แค่นี้ครับผม
รู้สึกตื้นตันนิดนึง นะคะ คือไม่ไม่ไม่คิดว่าที่แม่เพนจัดงานเรือจ้างวานพายวันนี้ไม่คิดเลยว่าจะได้รับเกียรติ จากท่านสสบุญยื่น ที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา และแม่แม่ แม่แม่ทุกดวงใจ เป็นขอขอบคุณดวงใจของแม่แม่อนันต์ทุกคนนะคะ ถ้าไม่มีอนันต์วันนี้ เราจะไม่มีโอกาสได้เจอกันเหมือนวันนี้เลย อบอุ่นไหมคะแม่แม่ ค่ะอยากให้ลูกมากาฬสินธุ์อีกไหมคะ แต่เมื่อกี้นี่ยังเสียดายอยู่เนาะเพราะว่าลูกลูกสาวยายรัตสั้นไป อยากให้สาวยายรัตยาวๆลูกจะได้กลับมาหาแม่บ่อยๆ
อ๋อ ใช่ ยาวสักประมาณสามสักห้านาทีเงี้ยครับ <laughs> ไม่ยาวถึงโน่นหน้าโรงโรงแรมโรงแรม ครับผม
คือนั้นในโอกาสนี้แม่เพนก็ขอกราบขอบคุณ แม่แม่อนันต์ทุกดวงใจนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจลูก ขอบคุณทีมงานของแม่บันดีขอบคุณทีมงานของไลฟ์สดของแม่ แม่ดา และของแม่บ้านสีสันนะคะ ที่ได้มาไลฟ์สดให้แม่แม่ที่ไม่ได้มาร่วมงานได้ชมกัน คืองานนี้ถ้าขาดตกบกพร่อง อะไรแม่เพนขอน้อมรับนะคะ ขอน้อมรับ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ คือแม่เพนปลื้มใจนะ รู้จักว่าแม่แม่นี้จะมี มีของมา มามอบให้แม่แม่ได้ทานกัน ก็มี มีอะไรนะคะแม่ มีขนมเทียนเนาะ ขนมเทียนแก้วจากแม่ แม่ แม่มณีรัตน์แม่ค้าแม่ ค่ะแล้วก็ขนมกะหรี่ปั๊บ จากทีมแม่แม่กุชินาลายคือแม่ปริศนาแม่จิราภานะคะแม่เพนขอขอบคุณมากๆที่ยังคิดถึงลูกชาย แล้วอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ มะปรางมาจากไกลมาก มาจากสุโขทัย แต่ก็ด้วยความรักและห่วงใย เนาะแม่มาก็สิ่งไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น แต่แม่ก็มาด้วยหัวใจอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจที่แม่เพน จะเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไปของแม่แม่ลูกนันนะคะ แล้วก็จะมี เอฟ ซี ใหม่มาจากหลายที่นะลูก
ครับ
คือแม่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 ตามลูกมาทุกที่แต่ก็เพิ่งจะเห็นลูกชาย ลูกชายตัวเป็นๆวันนี้หล่อไหมแม่ อ่าแม่มาจาก แม่มาจากเมยวดีตัวไหนคะ ค่ะ อันนี้คือแม่ยังไม่ไม่ไม่เคยเห็นลูก แล้วก็แม่มาจากร้อยเอ็ดเนาะมาจากโคราชมีแม่มาจากไหนอีกคะที่เพิ่งเห็นเคยเห็นลูกตัวเป็นๆ
เอามาลงมาลงเอามาลง เอามาลงตอนนั้นเอามาลง
ค่ะ ใหม่วันนี้ใช่ไหมแม่มาใหม่ที่กาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ ก็ ก็ขอบคุณ แม่แม่ อนันต์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยแม่เพนไม่คิดว่าแม่เพนจะได้รับเกียรติเยอะขนาดนี้แสดงว่าแม่แม่รักลูกชาย รักลูกชายมากแต่แม่เพนก็ได้รับผลบุญจากลูกชายด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าไม่มีนั้นแม่แม่คงไม่ได้มาใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ไหมคะแม่ ค่ะขอขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะถ้าขาดตกบกพร่องอะไร แม่เพนขอกราบอภัยไว้นะที่นี้ด้วย อาจจะต้อนรับแม่แม่ ได้ไม่ได้ทุกท่านเนาะแม่แม่เดินมาไกลมากแสดงว่ามาด้วยหัวใจ สิ่งนี้แม่เพนจะเก็บไว้ในความทรงจำของแม่เพนตลอดไปนะคะเราคงจะเจอกัน ที่หน้างานหลายๆหน้างาน ก็เห็นก็ทักด้วย ค่ะ จากเรือจ้างบางพายมือใหม่ได้ห้าเดือนเศษๆนะคะแม่ ค่ะ ขอบคุณอุ้ยลืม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  ขออนุญาตเติมนิดนึง ลืมขอบคุณพิธีกร น้องสาวคนนี้ คือก็เป็นพี่ของอนันต์แต่ร่างกายไม่สมบูรณ์นะคะถอดน้ำเกลือ แต่ ไม่มาไม่ได้ เพราะหัวใจมาที่กาฬสินธุ์ แม่เพนขอขอบคุณ น้องโอมากๆนะคะ ที่มาดูแล จนงานสำเร็จลุล่วงด้วยดี ค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนค่ะคือไม่อยากให้เสียโอกาสก็อยากให้แม่ทุกคนได้กอด แม่มาแม่อยากกอดลูกชายนะลูกโอเคนะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
เสียผมไหมครับแม่ครับ ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ